80 81 82 83 นะคะ ขอเชิญถ่ายรูปด้วยค่ะ Number 81 82 83 นะคะ
แม่มาให้โอวาทกับน้องๆหน่อยคำคมมากๆค่ะอาจารย์
รีส์สองเรื่องเนี่ยจริงๆวันนี้มันก็เหมือนการเปิดตัวสตูดิโอไปด้วยในตัวเลยนะฮะจริงๆสตูดิโอแรกนะครับผมด้านนู้นเลยเป็นโซนของ Academy เป็นในเรื่องของการพัฒนาศิลปินนะครับผมพัฒนานักแสดงโดยมีมิ้นท์นะครับผมนู้นส่วนสตูดิโอฝั่งนี้เนี่ยที่น้องๆเขากำลังนั่งกันอยู่เนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนซีรีส์สองเรื่องนี้ใน
ค่ะ
ใช่ก็ตอนนี้นะคะก็คือทำเป็น
แสดงเพิ่มเติมนะคะจะประชาสัมพันธ์แฟนเพจนะคะของ Facebook นะคะทาง M4 Entertainment
โอเคอ่ะ ถามถึงมิ้นก่อนเกี่ยวกับโปรเจกต์วันนี้ ที่จัดงานวันนี้
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเป็นโปรเจกต์2โปรเจกต์ด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือ Loving You the Series นะคะเรื่องที่2ก็คือมหัศจรรย์พันเล็กใช่ไหมคะก็คือเป็น ซีรีส์ที่ทางบริษัทหนูเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมานะคะคือแบบเรื่องแรกนะคะก็คือจะเกี่ยวกับเด็กๆเลยเพราะว่าแบบในส่วนตัวเนี่ยคือชอบเด็กมากๆอยู่แล้ว <laughs> คือพอเราสอนไปเนี่ยเราคลุกคลีใช่ไหมคะเราเลยคิดพล็อตเรื่องที่เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเราจะพาเด็กๆเนี่ยเหมือนแบบไปท่องโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโรงเรียนและแบบไปทัศนศึกษานอกสถานที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมและอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
ใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นวายเลยก็คือจะเป็นเหมือนน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็น
อืม
romantic comedy ค่ะใช่
อืมอันนี้ก็เราเปิดมาในวันนี้ก็เป็นเห็นว่าได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีคนแบบมาเยอะมาก
ใช่ค่ะก็คือแบบตอนแรกยังแบบว่าเออน้องๆเพราะช่วงนี้คือสถานการณ์ด้วยเนาะก็คือน้องๆจะแบบตอบรับเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เกินคาดเลยค่ะ
อืม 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 อ่ะเอาไปถามถึงพี่เตอค่ะวันก็
ผู้จัดและที่ปรึกษา
รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ออกตัวกระสือก่อนนะครับจะบอกว่าดีใจมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้สัมภาษณ์
อ่ะ อ่ะ
พร้อมคุณแม่
อ่ะ
จริงๆไม่เคยมีโอกาสที่ทำงานในวงการบันเทิงด้วยกันทั้งคู่ไม่เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ร่วมกันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของวันนี้แล้วกันครับคือในส่วนของมิ้นท์เนี่ยเขาจะเปิดตัวในซีรีส์2เรื่องของผมเนี่ยก็คือเปิดตัวของส่วนของสตูดิโอ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
โดยการที่ว่าสตูดิโอตรงนี้เนี่ยเราจะมา support ในส่วนของการทำซีรีส์2เรื่องนี้ แล้วก็ในฐานะที่ผมเนี่ยคลุกคลีกับวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็ทำละครมาหลายปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในการทำละครแนวไม่ว่าจะเป็นแนวซีรีส์วายหรือว่าจะเป็นละครแนวเด็กเนี่ยเราก็อยากทำออกมาให้มันมีกลิ่นอายความเป็นของบ้านเราเนาะของตระกูลเราของกันตนาของกันจารึกอย่างเงี้ยครับผมมั่นใจครับว่าซีรีส์2เรื่องนี้ทำออกมาเนี่ยทุกคนเนี่ยดูแล้วจะต้องรู้สึกดีกับ character กับตัวละครแล้วก็เรื่องราวความรักของตัวละครแน่นอนครับ
นอกจาก support สตูดิโอแล้วพี่เต๋อยังช่วยน้องมิ้นในด้านอะไรอีกในสองซีรีส์นี้
ก็ให้คำปรึกษานะฮะหลักๆคือให้คำปรึกษาในเรื่องของการผลิต
อ่า
production
ค่ะ
ในการจัดวางในการควบคุมทุกอย่างคือ mood and tone ธีมทุกอย่างในการที่เราทำละครเนี่ยการที่จะทำให้ออกมาเรื่องหนึ่งได้เนี่ย detail มันค่อนข้างเยอะเราก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาในด้านนี้ทั้งหมดครับ
แต่อย่างของพี่อย่างของพี่เต๋อจะเป็นแนวบูบูอะไรแต่เนี้ยมันจะใสๆอะไรเงี้ยมันต้องยังไงบ้างคะพี่
ครับ ก็ถ้าเกิดมิ้นท์เขาอาจอยากจะลองทำ วาย action ก็คุยกันได้นะฮะก็ให้คำแนะนำได้แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นละครบู๊แอคชั่นก็จริงเนี่ยแต่ละครบู๊แอคชั่นเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีฉากรักเนาะ
ค่ะ
ฉากกุ๊กกิ๊กในเรื่องเนี่ยผมว่าจุดสำคัญตรงเนี้ยในการที่นำเสนอความรักของตัวละครเนี่ยตรงนี้เราสามารถนำมาปรับใช้กับยุคใหม่
อืม
ซีรีส์วายได้ครับ
ค่ะอ่ะส่วนตัวแม่มาเป็นที่ปรึกษาให้สอง
แม่มาเป็นกำลัง
มาให้มา
สบาย
ใจ
กำลังใจ
ใจขอกำลังใจ
มาเป็นกำลังใจแล้วก็คืออยากจะอวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
เราก็เป็นแม่เนาะเราก็เหมือนกับคอยประคับประคองให้ลูกไปจนถึงฝั่งอะไรเงี้ยเมื่อเขาเจริญรุ่งเรืองคนเป็นแม่ก็ดีใจนะคะ
อืม อืม อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวแม่จะมีโอกาสให้มาเล่นในซีรีส์สักเรื่องหนึ่งไหมคะ
โอ้โห โอ้โห
ส่วนใหญ่ของเขามีแต่วัยรุ่นมั้งคุณ
อืม
แม่สว
มีบทแม่บทอะไรเงี้ยคือแบบมองไว้ไหมคะน้องมิ้น
ถ้ามีเนี่ยคือนึกถึงแม่เป็นคนแรกแน่นอนค่ะ
โหมาให้กำลังใจขนาดนี้นี่
ธุ ธุรกิจ
ต้องแล้วธุรกิจครอบ่ครัว
ใช
เออธุรกิจครอบครัว
ใช่เราธุรกิจครอบครัวครอบครัวบันเทิงครับ
อ่ะอย่างด้านน้องมิ้นอย่างเงี้ยคนก็
ค่ะ
ค่ะ
มองว่าเหมือนสวนกระแสโควิดอะไรเงี้ยลุกขึ้นมาแบบทำสองเรื่องในช่วงสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ คือแต่หนูว่าเหมือนช่วงนี้นะคะหลายๆอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วเนาะก็คิดว่าเพราะว่าโอ้โหแต่ว่ากว่าจะถึงขบวนการที่มันจะไปผลิตเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะเลิกโควิดได้ <laughs> ใช่ก็คือตอนนี้เราเปิด
อ่า
casting ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเด็กๆเนี่ยมารวมตัวกันหมายถึงว่าไม่ใช่รวมตัวกันอย่างนั้นนะคะ <laughs> หมายถึงว่ามาทำการ
มาเรียนอืม
เวิร์กช็อปเข้าคู่กันอะไรอีกเงี้ยค่ะก่อนจะถ่ายทำเนาะก็คิดว่าช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะกลับมาเป็นสถานการณ์แบบปกติได้แล้วหวังว่านะคะ
อ่า แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้จริงๆมิ้นต้องไปเกาหลีแล้วไปนี่แต่ด้วยความที่เป็นโควิด เลยกลับมาทำโปรเจกต์นี้
ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะก่อนโควิดจริงๆแล้วมินต้องกลับแล้ว
อืม อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าคุณแม่เขาก็ห่วงด้วยหลายๆคนก็ห่วงว่าถ้ากลับไปแล้วอาจจะกลับมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอาจจะต้องแบบนู่นหรือว่าถ้ากลับมาได้ก็ต้องเสียเวลากักตัวอีกแล้วเราก็แบบไม่อยากเสี่ยงที่จะเหมือนเราไม่รู้ร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนด้วยเนาะเราก็แบบอยากปลอดภัยไว้ก่อนคือถ้าเราออกไปแล้วเรากลับมา
อืม อ่า
แล้วเรานำเชื้อมาให้ทุกคนเราก็ไม่สบายใจก็เลย
อืม
safe ดีกว่าค่ะก็เลยคิดว่าอยู่เมืองไทยก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมากันค่ะ
อืม คนมองว่าเหมือนเสียรายได้ไปเยอะมาจริงๆถ้าเราอยู่ที่นู่นรายได้มันต้องเยอะมากอะไรเงี้ยกับช่วงนี้อะไรเงี้ยอืม
หนูว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ
อ่า อืม
<laughs> ตอนนี้คือไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรยังไงทุกคนตอนนี้คือรายได้มัน
อืม
น่าจะไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เชื่อได้ว่าแบบ
อ่า
ผู้บริหารหลายๆคนหลายๆกิจการน่าจะแบบทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะแบบประคองกันไปได้เนาะค่ะ
อืม อืม อืมอ่าให้แบบว่าซีรีส์สองอันเนี้ยจะได้เห็นเมื่อไหร่จะได้ยังไงที่ไหนบ้าง on air ที่ไหนอะไรไงอะใครบอกพี่เติร์ก
พี่เติร์กค่ะ
ช่องทาง
อืม นี่โยนกันอย่างนี้เลย ก็ซีรีส์สองเรื่องนี้นะครับ คือจริงๆ plan ที่เราวางเอาไว้เนี่ย ก็คือเราอยากจะเปิดกล้องในช่วงประมาณกลางกันยายน หรือว่าประมาณปลายกันยายนที่วางเอาไว้ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราจะออกอากาศเนี่ย ก็คือเป็น live streaming เป็นน่าจะออกอากาศทาง Line TV ครับ ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยผลิตละครมาแล้วเนาะก็คือเรื่อง With Love the Series ก็คือทำลง
อ่า
LINE TV เช่นกันก็คือเน้นในเรื่องของละครออนไลน์ครับ
อ่า
ครับ
ที่จะได้เห็นช่วงประมาณต้นปีหน้าหรือว่ายังไง
ต้นปีหน้าน่าจะประมาณนี้แหละค่ะไม่เกินกลางปีหน้าเนาะน่าจะมีออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
อืม อืม โอเคอ่ะให้แม่ฝาก
ฝากกิจการของลูกงานการของลูกนิดนึง
แบบว่าฝากกิจการของลูกๆเลย
ฝากละครตัวเองด้วยไหนๆมาแล้วฝากละครตัวเองด้วยเลย
ก็ ขอฝาก แฟนคลับนะคะ ก็ช่วยติดตามผลงานของลูกชายตุ้มด้วยนะคะ ก็ช่วยกันให้เขา มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ฝากคุณแม่ด้วย คุณแม่ยังเหลือทะเลเดือดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ช่อง 7 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ